ค่ายก็มีมาคุยกันบ้างว่าแบบจะยังไงมียังไงต้องรีบบอกนะจะได้วางแผนถูกที่มันจะมีข่าวหลุดไปว่าแบบมันจะมีเมมตัวท็อปแกรดหรือเปล่าหนูจะ grad หรือว่าหนูมีแนวโน้มที่จะ grad มากที่สุดอะไรเงี้ยคนอย่างหนูมันจะไปสุดได้แค่ไหนนี่ท้าทายว่าท้าทายว่าดูมีแนวโน้มดูมีแนวโน้ม
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E R E R E R.
อยากให้น้องออนก็หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอกันก็ไม่ต้องห่วงค่ะหนูยังไงหนูก็อยู่อีกยาวค่ะอันนี้ก็ขอพูดในมุมของหนูเนี่ยเพราะว่าหนูก็ว่าน่าจะมีหลายคนที่ได้ยินอะไรว่าหนูจะ grad หรือว่าหนูมีแนวโน้มที่จะ grad มากที่สุดอะไรเงี้ยแต่ตอนที่หนูได้ยินคือในใจหนูอะก็บอกเลยว่าไม่ใช่หนู <laughs> ที่มันจะมีข่าวหลุดไปว่าแบบมันจะมีเมมตัวท็อปแกรดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบอ่ะไม่ใช่หนูละหนึ่งอะไรเงี้ยก็มันเอาง่ายๆคือมันก็มีบ้างที่คิดว่าแบบเอ๊ะจะ grad ดีไหมหรือยังแต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูก็ยังอยากอยู่ตรงนี้เหมือนกันว่ายังมีแบบแฟนคลับที่น่ารักของหนูยังอยู่อะไรเงี้ยแฟนคลับที่ยังแบบยังอยากเห็นหนูอยู่ตรงเนี้ยเข้าใจไหมคะคือจริงอยู่ที่ว่าจะมีงานแสดงเข้ามาจะมีนู่นนี่นั่นมันก็เป็นอีกเวนึงที่แบบทุกคนได้เห็นแล้วก็ตอนนี้ค่ายก็เริ่มผลักดันว่าแบบให้หนูมาทางสายแสดงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเมนเทนแค่ด้านนี้ด้านเดียวเลยค่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดลูกค้ามองมาอะออนสายแสดงเนี่ยเหมือนค่ายเขาก็จะแบบสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นประมาณนี้แต่ว่าก็ยังมีหลายๆงานที่บางทีอาจจะทำเองหรือเป็นงานที่เป็นแบบไม่ใช่งานวงแต่เป็น part ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูค่ะว่าคือหนูคิดว่าปีเนี้ยค่อนข้างมีอะไรที่สดใหม่ก็ลองดูว่ามันแบบคนอย่างหนูมันจะไปสุดได้แค่ไหนนี่ท้าทายว่าท้าทายว่า <laughs> ตื่นเต้นเลยเนี่ยเอาจริงหนูก็รู้สึกว่าแบบต้องอย่างที่บอกช่วงนี้มันอาจจะมีงานละครเป็นหลักเพราะว่าช่วงนี้มัน on air พร้อมชนพร้อมกัน2เรื่องมันก็เลยแบบดูมีแนวโน้มดูมีแนวโน้มเลยแต่ตอนนี้ปีนี้ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะก็คือไม่มีแน่นอนอย่างเงี้ยส่วนปีหน้ามันก็เหลือสัญญาปีสุดท้ายอยู่แล้วเลยหนูก็เอาตรงๆค่ายก็มีมาคุยกันบ้างว่าแบบจะยังไงมียังไงต้องรีบบอกนะจะได้วางแผนถูกอะไรเงี้ยแต่หนูยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าแบบจะยังไงดีอะไรเงี้ยก็ดูลาดเราแล้วกันดูเขาใช้คำว่าดูลาดเราอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่หนูที่จะออกค่ะ <laughs> ก็แน่นอนค่ะก็ติดตามก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันไปตลอดนะคะใช่พี่ออนคิดถึงพี่ต้ามั่งเปล่าเพิ่งเจอกันไปเองอะเราช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมากเลยเพราะว่าต้องซ้อมด้วยกันไม่ใช่แค่ต้านะแต่ว่าแบบทุกคนในวงเอาจริงคิดถึงมากอะเพราะว่าแบบอย่างบางคนไม่ได้เจอเป็นเดือนแล้วพอมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างแบบทอล์กอะไรเงี้ยนั่งซ้อมเต้นไปก็นั่งคุยกันแบบเป็นต่อยหอยอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะรอหนูเป็นเศรษฐีนีก่อนมีคนบอกให้30คุณพี่ 30เหรอให้อยู่เป็นแบบยูกิลินซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะชลาลายอย่าเพิ่งไปกันนะโอ้ยยังไม่มีกำหนดเลยชลาลายอันนี้พูดจริงๆค่ะออนขอชอบมีคนทักบอกว่าหมอบีทักอะไรหลังกล้องบ้างไหมก็ไม่นะคะไม่เขาก็แค่บอกว่าเหมือนถ้าอย่างที่เขาพูดในไลฟ์อะค่ะเรื่องที่สถานที่ที่หนึ่งที่มองขึ้นไปแล้วเจออะ เขาบอกว่าก็ถ้าเกิดว่าเหมือนมันก็มี member บางคนที่เจอก็คือเขาอะจะ เปิดเผยตัวตนให้กับคนที่เขาชอบอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาชอบ type นี้เขาก็จะแบบปรากฏให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ซึ่งก็ของหนูส่วนใหญ่จำได้ไม่รู้เคยเล่าไปยังว่าน้ำหนึ่งลืมมือถือที่ theater อันนี้ก็ peak แบบ oh my god peak มากแต่ก็ไม่หนูไม่ได้กลัวเลยขนาดนั้นนะแต่แค่ถ้าเกิดจะให้ไปอยู่คนเดียวนั้นก็ไม่เอาเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่ามาคนแรกแล้วต้องไปนั่งเปิดไฟก็ไม่เอาเหมือนกัน แล้วซิง10เธอร้องเต้นยะ ทุกคนก็รู้ว่าเป็นเพลง original ใช่ไหมคะชื่อว่าเดีย ก็ รอดูเลยนะคะบอกเลยผม main dance <laughs> บอกเลยผม main dance ผมบอกแค่นี้ผมแบบกุมขมับเลยครับ <laughs> แบบเหนื่อยมากคือเรารับท่า3วันใช่ไหมเหมือนแบบซ้อมเต้น day 1 day 2แล้วก็มา day 3ก็ day 1 day 2ก็ จะเป็นเรียนเต้นเพลง original ค่ะยากมากทุกคน ยากจริงๆเนื่องจากพอมันเป็น original แล้วอะเนาะคนก็น่าจะคาดหวังสูงแต่ก็อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นแบบซิงเกิลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูกันส่วนอีกวันหนึ่งก็คือเป็น singalong นะคะก็หนักหนักเหมือนกันคือมันไม่ง่ายเลยทุกคนมันไม่ง่ายแล้วคือสภาพที่เราแบบสมบุกสมบันมาแล้ว2วันที่แบบยากมากๆอะไรเงี้ยพอมาวันที่3ก็ตุยค่ะตุยเย่เลยจ้าตุยแบบถ้าไม่รับคือ blank แบบ <laughs> blank มากอะไรเงี้ยใช่นิโกะเนาะ จะจุ๊บให้ฟันหลุดเลย นี่เดี๋ยวนี้เขานิ่งเดี๋ยวนี้อ้าว กำลังจะอวยซะหน่อยว่าแบบอยู่เดี๋ยวนี้ดูนิ่งแล้วนี่ดูอุ้งเท้าสีชมพู <laughs> นิโกะ นิโกะไม่ยอมไม่อุ้มเลย แต่น่ารักมากเลยนะคะวันนี้ในกบมานอนด้วยนอนปลายเท้าอยากเป็นแมวได้หนูหิวข้าวทุกคน ต้องสั่งแกร็บแล้วชอบตัวละครไหนในภาพผีบอกไม่บอกอ่ะลองดู ก็เพราะว่าได้ดูบ้างเขาไม่ได้ดูได้ดูเหมือนแบบเหมือนเพื่อนก็นั่งคุยกันเราก็ได้รับรู้บางส่วนมาอะไรเงี้ยทำเพลงอะไรกับแพนด้า cover ค่ะ แพนด้าเป็นอันนี้เป็นหนูเดียวแต่ว่าแพนด้ามาช่วยด้วย ก็รอดูได้แต่ยังไม่ถ่ายแบบภาพประกอบเพลงใช่ <laughs> ยังไม่ถ่ายภาพประกอบเพลงอะหาคิวไม่ได้เลยจริงๆค่ะเนี่ยต้องไปอัดเพิ่มก็ยังหาวันไปอัดไม่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ แต่คิดว่าน่าจะมีอยู่แหละ คิดว่า น่าจะมีอยู่ วัน ตอนนี้หาวันยากมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเป็นสัปดาห์นรกแบบไม่มีวันหยุดเลย ไม่มีเลย ไม่รู้ว่าจะว่างมาไลฟ์หรือเปล่า แต่ว่าจะพยายามหาทางนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจพี่เชอร์ด้วยพี่เชอร์เป็นไข้เลือดออกนะคะ ก็แบบก็ตกใจเหมือนกันกำลังคิดอยู่ว่าติดจากที่ไหนอะไรเงี้ยใช่ เพราะว่าถ้าพี่เชอร์ป่วยแล้วแบบสมมติมีอาการสุ่มเสี่ยงมากๆ คือหนูก็เสี่ยงด้วย เขาเรียกไงอ่ะเราอาจจะติดที่เดียวกัน ตอนแรกก็คิดเหมือนกัน เอาละ เพราะว่าวันนั้นหนูก็ป่วยเหมือนกันเว้ย แบบป่วยแบบ คือเหมือนอาจจะด้วยใช้กำลังเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ภูมิคุ้มกันต่ำแน่ๆอ่ะ เพราะว่าถึงอัดวิตามินยังไงไป มันก็ยังแบบไม่ หนูว่ามันก็ยังไม่เท่ากับการที่เรานอนหลับพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.